สำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีมากๆค่ะที่จะมาแนะนำสินค้านะคะในกลุ่มประทินผิวค่ะเพื่อความสวยความงามของ
ค่ะ
เอสเนเจอร์ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้ค่ะเรามีชื่อแบรนด์นะคะที่เป็นแบรนด์หลักของเรานั่นก็คือแบรนด์ อีเดนเต้ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบรนด์ อีเดนเต้ นี้นะคะก็จะมีสินค้าอยู่หลายกลุ่มค่ะที่อยากจะแนะนำนะคะก็จะเป็นในกลุ่ม White Universe นะคะ
ค่ะ
จึงเป็นชุดสีขาวนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้าค่ะ สินค้ากลุ่มนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวค่ะโดยเฉพาะคนที่มีผิวมันนะคะเพราะว่าจะรู้สึกว่าเนื้อครีมเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ทาได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเหมาะแต่จริงๆแล้วคือทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวมันหรือผิวแห้งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไรเอ่ย
จริงๆแล้วใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกทุกเหมาะทุกช่วงอายุนะคะแต่ว่าในจากที่เรามีการทำวิจัยไว้นะคะ
ค่ะ
เครื่องสำอางที่เน้นในเรื่องของผิวขาวจะ ตรงเป้าหมายกับกลุ่มที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
ค่ะก็คือผิวมีการสะสมเม็ดส
นะคะซึ่ง เมลานิน
ี แล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเริ่มเกิดเห็นเริ่มเริ่มเห็นชัดเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ากลุ่ม
ค่ะ
White Universe ก็จะเหมาะกับลูกค้าประมาณวัยทำงานค่ะหรือทุกทุกทุกท่านเลยที่มีต้องการมีผิวขาวกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้น เอ่อ อยากให้น้องอายช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาด
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสินค้ากลุ่มนี้นะคะ White Universe ตัวนี้ ทั้งเซตนะคะจะมีสี่ชิ้นด้วยกันนะคะเริ่มจากตัวแรกค่ะก็จะเป็นตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีชื่อว่า อีเดนเต้ White Universe Deep Cleansing Foam นะคะสำหรับโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีเนื้อครีมที่ เนียนนุ่มนะคะแล้วก็เข้มข้นมากๆใครที่เคยใช้นะคะจะสัมผัสได้เลยว่าใช้เพียงนิดเดียวค่ะก็จะสามารถทำความสะอาดได้ทั่วทุกใบหน้าทั้งใบหน้าเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็หอมมากด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้หอมมากแล้วก็สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางที่กันน้ำได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเป็นลักษณะเป็นเนื้อโฟมใช่ค่ะเป็นชิ้นแรกนะคะ
น่าสนใจมาก ชิ้นแรกเลยนะคะ ค่ะ พอล้างหน้าเสร็จซับหน้าแห้งแล้ว
สำหรับ ค่ะ สำหรับชิ้นที่สองค่ะหลังจากการล้างหน้าแล้วนะคะเราก็จะมา คืนความสดชื่นให้ผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองของ อีเดนเต้ White Universe นะคะมีชื่อว่า Hydratant Liquid Emulsion ค่ะตัวนี้จะมีความพิเศษมากค่ะตรงที่ว่ามันจะเป็นลักษณะของ Emulsion เนื้อน้ำนมนะคะมีความ หอมแล้วก็มีความชุ่มชื้นสามารถคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหลังการล้างหน้าได้อย่างดี
ค่ะเหมือนกับโทนเนอร์ในยี่ห้ออื่นๆไหมคะ
ค่ะ หลายๆคนถามเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะมีความแตกต่างนะคะตรงที่ว่าโทนเนอร์ในทั่วๆไปเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิวเพียงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ค่ะของ อีเดนเต้ เนี่ยนอกจากทำความสะอาดผิวได้เหมือนโทนเนอร์ตัวอื่นๆแล้วนะคะยังช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้มีผิวขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ
ค่ะ
การใช้ของเขาค่ะก็คือปกติโทนเนอร์ทั่วไปเราจะใช้สำลีใช่ไหมคะเช็ดหน้าหลังการล้างหน้าแต่ตัวนี้สามารถ
ค่ะ
ใช้ เอ่อ ประไปที่ผิวหน้าได้เลยโดยไม่ต้องใช้สำลีก็ได้
ค่ะ ก็คือใส่ในมือแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็
พรมเบาๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะทั่วใบหน้าก็ช่วยเรื่องของการบำรุง เอ่อ อีกชั้นหนึ่งนะคะ หลังการล้างหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในชิ้นที่สองผ่านไป
ค่ะ ผ่านไปแล้ว
สู่ชิ้นที่สามเป็นตัวไหนคะ
ค่ะ ชิ้นที่สามจะเป็นตัวนี้นะคะ อ่า มีชื่อว่า อีเดนเต้ White Universe Intensive Silky Serum นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นค่ะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ใครที่สัมผัสแล้วจะสามารถรู้ได้เลยทางหลังการใช้เลยค่ะ ว่าจะมีผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็ละเอียดขึ้น
ค่ะอันนี้ใช้รอบตาได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ สามารถใช้รอบดวงตาได้ค่ะ ใน ในอันเดียวกันนะคะ
ค่ะ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่
ค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะก็จะเป็นตัวเป็นครีมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ขายดีมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ มีชื่อว่า All Day and Night Cream
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ เอ่อ ลูกค้าจะชอบซื้อเพราะว่าพกตลับเดียวใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย
ค่ะ ค่ะ และจุดเด่นของตัวนี้ล่ะคะ
ค่ะ จุดเด่นค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ก็คือเรื่องเนื้อครีมค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ในครีมของเรายังใส่เป็นนาโนวิตามินซีกับ อี นะคะที่เป็นลักษณะเป็นเม็ดบีด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สีเหลืองทองนะคะ ลูกค้าเปิดมาก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีอยู่ในเนื้อครีมนะคะ แล้วก็สามารถคลึงสู่ผิวได้โดยตรง
ค่ะ
ค่ะ
อันก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากเลยใช้แล้วเห็นผลในระยะเวลานานไหมคะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะเห็นว่าขาวขึ้น
ค่ะ สำหรับการเห็นผลนะคะ เราสามารถเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน เมื่อการเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง
ยี่สิบแปดวัน เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะผิวขาวกระจ่างใส
ค่ะ
แล้วก็จากพันธุกรรมก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ปรับได้ด้วยนะคะ
ก็สามารถปรับได้
แล้วก็เรื่องริ้วรอยได้ด้วยอีกต่างหากนะคะก็น่าสนใจมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
อีเดนเต้ White Universe
ค่ะ